คุณหมอเนี่ยนะ
ใช่ครับผมหมอดาวุฒิครับอาจารย์อาจารย์จำผมได้ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเข้านี้นะครับผมหนึ่งสองสาม
คนไทยไม่จน ท่านเคยได้สามสิบบาท เอ ไอ เอาไม่เอาครับ เหมือนเดิมขอพูดเหมือนเดิมสามสิบบาท เอ ไอ คืออะไรแม่เฮเอามันไว้ก่อนไม่เป็นไรไอ้ลูกเอ้ยพูดอะไรมาแม่ก็เอา
ก็เพื่อเราคนไทยแข็ง
เบอร์เจ็ดอยู่ไหนเบอร์เจ็ด เบอร์สามดังมาดังมา
เราจะทำเต็มที่ผลักดันให้สุรนารีเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดเอาไม่เอา
เป็นตัวชี้ ประเทศไทย
เพื่อไทยสองใบ
เพื่อไทยทำได้โอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่โอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทย
แพทย์รักษา
สวัสดีครับสวัสดีครับสิบสี่ครับเบอร์สี่ครับ
วันนี้มาเยือนที่ไหนคะ
มาที่คอนบุรีครับ
เป็นไงคะ
ยิ่งใหญ่มากอลังการมากแต่ยังไงก็อยู่นี่เลือกเบอร์สามเบอร์เจ็ดก่อนนะครับเขตสิบสี่ค่อยเลือกเบอร์สี่อย่าลืมสี่นะครับ
โลกเป็นโจก